การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครท่านนายกเทศมนตรีนครสกลนครตลอดทั้งวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสกลนครโดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดสกลนครฝ่ายบ้านเมืองของจังหวัดสกลนครได้ให้การต้อนรับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขออนุโมทนาขอบคุณท่านผู้ว่าการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครตลอดจนพี่น้องจากสปปลาวที่เดินทางมาร่วมในพิธีการเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมในวันนี้พิธีการพิธีการการเปิดงานนมัสการสำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเราจะได้ร่วมกันทำวัดเช้าและก็ร่วมกันรับถวายอาหารบิณฑบาตนะตลอดทั้งหกวันที่เหลือนะหกวันที่เหลือ
สาธุทำบุญนะคะ แม่แม่เอฟซีนะคะทำบุญด้วยกันนะคะยี่สิบ ยี่สิบบาท ทะเบียนรถอะไรคะ นี่ถ่ายเอาเด้อ หนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดทะเบียนแล้วนะ คอยขึ้นพลุงพลังไทยไม่เอาไปด้วยเหรอ เอาไว้นี่แล้วค่อยมาเอาใช่ไหม นั่น ผ้าไตรละใครเป็นคนอุ้ม อันนี้ก็ของเราใช่ไหม เอาหนูเอาผ้าไตร
ท่านใดที่อยากจะห่มผ้าห่มพระธาตุก็ขอเจริญพรนะจะได้ร่วมกันห่มผ้าห่มพระธาตุและก็จะได้บูชาองค์พระธาตุพร้อมกันด้วยนะก็ขอเจริญพรนะท่านใดยังไม่ได้มีภารกิจที่จะกลับนะอยากจะห่มผ้าบูชาองค์พระธาตุเป็น
ให้หนูเดินตรงไหนเนี่ยเขาเดินข้างหลังหรือ เอาไปด้วยกัน สาธุ เอาจะถือกล้อง เอา ไป อันนี้น้องอะไรนะ
วันแรกเลยนะแล้วก็เป็นผืนแรกของวันงานนมัสการพระธาตุเชิงชุมก็ขอเจริญพรเลยนะได้ร่วมแห่ผ้าห่มพระธาตุนะขอเจริญพรเอามาด้านหน้าเลยด้านหน้าก็ได้อ่า
น้องอะไรนะอยู่ด้วยกันจะครึ่งวันแล้วยังไม่รู้เรื่อง น้องมอน ตอนให้ไปเอาไม่ไปเอาอ่ะ เหรอ
อ่า อ่าอ่าเอาเลยนะร่วมเลยนะ
ถูกแล้วเหรอ
ได้ได้
ข้างหลังกำลังต่อไปอยู่เรารูอยู่หัวแถวนะคะ
คณะสายบุญนะคะ
ไม่บาย
ที่มาจากจังหวัดหนองคาย
แถวเราโมโจ
เรียนเชิญบริเวณด้านหน้านะคะ ตรงบริเวณซุ้มประตูทางเข้าหลวงพ่อองค์แสนนะคะ
อ่า สาธุขอบคุณเจ้าภาพนะคะที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ท่านใดที่ยังไม่ได้รีบเร่งในการที่จะเดินทางกลับ
คงยังไงเหรอ
ก็ขอกราบเรียนเชิญให้ทุกท่านได้มีโอกาสเป็นการแห่ผ้า
เราไปลำหน้ากองไหม <laughs>
สำหรับการห่มองค์พระธาตุเชิงชุม
ไปลำหน้ากองจะสนุกกว่าน่ะ
ซึ่งเป็นผืนแรกโดยคณะสายบุญนะคะที่มาจาก
อันไหน
จังหวัดหนองคายโดยผอ.กองการศึกษา
ไม่เป็นไร
จังหวัดหนองจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาด
<laughs> ฮะ
แม่กิมเฮง
เออพลุงพลังกระโดด
พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดร้านค้า
ทั้งทั้งเป้ทั้งกระพายทั้งอุ้มโย
ของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็
อันวาไว้ล่ะ
สำหรับคณะนางรำจาก อำเภอเต่างอยนะคะที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสำหรับผ้าห่มองค์พระธาตุพระคุณเจ้าท่านบอกว่า
กองยาวหาย
ท่านพระครูนะคะ
แต่สาธุสาธุนะคะ
บอกว่าเป็นผืนแรกของงานเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญ
ครั้งแรกที่ได้ร่วมงาน บ่
สำหรับการที่จะร่วมในการแห่ผ้าเป็นการห่มผ้าองค์พระธาตุ
ใส่หมวกนี่เหรอ อ๋อ
เชิงชุมเป็นผืนแรกในงานเปิดงานวันนี้เรียนเชิญได้เลยค่ะพร้อมกับท่านใดที่จะต่อยอดผ้าต่อยอดชายผ้าถวายการสักการะต่อองค์พระธาตุเชิงชุมขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ไปลำหน้ากองยาวเราถูกต้องแล้วล่ะ
ตอนนี้คณะกำลังเตรียมความพร้อมอยู่ณบริเวณขอกราบเรียนเชิญ ท่านผอ.กองการศึกษาจังหวัดนครราชสีมาป้าตุ้ยนะคะ เรียนเชิญบริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะเป็นการจัดผ้าในการแห่เชิญได้เลยค่ะนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญค่ะ
สาธุ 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 กล้อง
ก็การ รำบูชาองค์พระธาตุนะหกเพลงนะก็สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกท่านก็ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความรักความสามัคคีนะท่านผู้ว่าการจังหวัดสกลนครก็ปลาบปลื้มใจนะในความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครในโอกาสครั้งนี้นะเป็นงานใหญ่เป็นงานบุญนะเป็นงานประเพณีเป็นการบูชาสักการะขององค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพลแสนประจำปี
ตึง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  เอากองยาวค่อยอยู่ไหน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะท่านใดที่ต้อง
กองยาวมาเร็
ผ้าของพระธาตุก็โมทนาก่อนนะ
ว ก่อน โอ้ จาก ตกเย็นกองยาวเหนื่อย
แล้วกองเรากองยาวมือหาเมียแล้ว
อันนี้อันนี้สามรอบใช่ไหมคะ สามรอบนะ อืม แบมือลองซับลูก
โจมาแล้วมา อุ้มเอา
อ่ะค่ะแม่ค่ะค่ะค่ะ คุณค่ะตัวโอนะไม่ใช่หนู อืม อีลุงตุงนางจังเลย สวยงามมากเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมบุญพระธาตุเชิงชุมนะ ตั้งแต่เกิด เออ
เดินยังไง แดงใบแดงอะนะ
กองยาวไม่มีก็เหี่ยวเอา เอาโหเฮไปด้วยจะได้สนุก เออ กองยาวหลับ
ยาวยาวมือหรือบ่
อืม ไม่น่ากลับไปเลยเนาะ
พวกเขายังไม่ได้มือเขาไม่ได้ไปหาเขามั้ง
อาโหฮิโฮหน่อย โหฮิโฮฮิโฮ โอ้ยแบงค์จะหล่น เนาะดึงขึ้นลูก
กำลังถ่ายรูปเลย
โอ้กลับถึงบ้านก็ทำพอดีเลยเนาะ ไม่ต้องกลับ เห็นตะงอนจินตลากันใกล้ มาเดินกันนะคะ น้องเพลงอยู่ไหนไม่รู้น้องเพลงยังไม่เห็นน้องเพลงเลย ฮะ
สำหรับ คณะดนตรีนะคะ ถ้าหากท่านใดที่อยากจะมาร่วมเฉลิมฉลอง ในการที่จะ ถวาย ผ้าห่มสำหรับองค์พระธาตุเชิงชุมเป็นผืนแรกโดยผอกองนะคะผอกองการศึกษาจังหวัดนครราชสีมามาด้วยนะคะเป็นเจ้าภาพแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดนครราชสีมาค่ะตลาดแม่กิมเฮงท่านใดที่จะต่อยอดผ้านะคะให้นำเอาปัจจัยใส่เข้าไปในผ้า
สาธุ
เพื่อที่จะ
ยี่สิบบาทได้คืนมายี่สิบล้าน
เป็นการถวายการสักการะต่อองค์พระธาตุเชิงชุมค่ะก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะ
สาธุไปหนึ่งเนาะยี่สิบบาทได้คืน ยี่สิบล้าน
เรียนเชิญได้เลยค่ะให้ทุกท่านได้มีโอกาสสำหรับการที่จะร่วมอนุโมทนาบุญปัจจัยใส่เข้าไปได้เลยนะคะเพื่อที่จะเป็นการอนุโมทนาบุญและก็เป็นการถวายปัจจัยสักการะพระบารมีแห่งองค์พระธาตุเชิงชุมค่ะวันนี้ถ้าหากท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาบุญ
สาธุสาธุ เนาะ หนูใส่ไปกี่บาท สาธุ ค่ะแม่สาธุ เอาหัวโยนได้ไปหนึ่ง หัวโยนไปหนึ่ง
ร่วมที่จะแห่ผ้า
นี่เหรอ
จำนวนผ้ายาวหกสิบเมตรนะคะที่ได้อัญเชิญในวันนี้เรียนเชิญได้เลยค่ะเป็นผ้าผืนแรกของปีนี้ด้วยสาธุบุญร่วมกับทุกท่านสาธุสาธุค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ย
จากคุณผมพระธาตุนะคะ
อนุโมทนาบุญกับคุณจินตนา
เนาะ
ยงสิงห์พร้อมครอบครัวมาจากวานรนิวาส
โอ้ อยากได้กองยาวจัง
สกลนครร่วมบูชากระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทสาธุ
สาธุสาธ
คุณมะยุรีแก้วคำแสนพร้อมครอบครัว
ุ
มาจากอำเภอเรณูนครนครพนมร่วมบูชากระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทสา
โอ้ไม่เห็นละค่ะ มิสแกนอะไรสวัสดีค่ะ
ธุ อนุโมทนาบุญกับคุณปาน
อุลังอุตัง
ี
ไม่เห็นข้างหน้าเลย
อาสุริพร้อมครอบครัวมาจากอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ร่วมทำบุญบูชากระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทสาธุ
มองไม่เห็นนะ มิสแกน
อนุโมทนาบุญกับครอบครัวสุคนทวนิช
โอ้ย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 
นะครับบูชากระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรสาธุ
สวยจัง เขาอยากได้เครื่องเสียงนะ
เออท่านกำนันไปทางไหนเราพูดเมื่อกี้นี่
ไม่พร้อมไปหาที่แรก
ที่ภาคอะไร
เนาะ
อธิษฐานถืออธิษฐานให้ยังพ่อ
ของเขาเหรอ
อนุโมทนาบุญกับครอบครัวศรีทอง
เออ
บูชากระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาท
อันนี้จะเป็นข้างหน้านะคะนี่มาถึงข้างหน้าแล้วของเราเนี่ยอยู่ประตูที่เท่าไหร่พี่หนึ่งของเราอยู่ประตูที่เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นข้างหน้า ฮะ มีสแกน ถ่ายแล้ว หิ้วกระเป๋าอัน หิ้วกระเป๋านี้ให้หน่อยสิ
อันไหน
ห้อยโศกนี่นะ เออห้อยโศกเลย เออ กำลังค่อยไม่ไหว จากไปอยู่เป็นเจ้าภาพ หนักไหมหนู อันนี้จะไปโดนพระธาตุ
เอ๋ เอ๋
เออมาเลย เออ เราไปรำหน้ากองดีไหมล่ะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เออเราไปรำข้างหน้าดีกว่าไหม
ไปดิ
พี่หนุ่มจับกล้องให้หนูหน่อย
มา
ไม่ เดี๋ยวค่อยไปรำป่ะ ไปไหม
อันนี้อันนี้ก่อน
อันหนูอยากไปรำอ่ะ ถือกล้องให้ได้ไหม จะเห็นไหมนี่ดูเป็นมาก
ได้ต่อนะ